สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเติมพลังใจให้ชีวิต รายการที่เราจะมาคุยกันเรื่องความคิดที่อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ผมคือผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเจอ และบางคนอาจกำลังหนีมันอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำมันคือการผัดวันประกันพรุ่ง หรือที่เราชอบพูดกันว่า เดี๋ยวค่อยทำคุณเคยไหมครับ ตั้งใจจะเริ่มทำงานตั้งแต่เช้า แต่สุดท้ายมานั่งจริง ๆ ตอนบ่าย หรือบอกตัวเองว่า คืนนี้จะเริ่มอ่านหนังสือแน่ ๆ แต่พอถึงเวลากลับเปิด YouTube ดูคลิปหมาแมวแทน แล้วเราก็มักจะโทษตัวเองว่าขี้เกียจจังเลย แต่ความจริงมันไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมสมองของเราถึงชอบผัดวันประกันพรุ่ง และสำคัญที่สุด เราจะจัดการมันยังไงให้เริ่มต้นได้จริง ส่วนที่ 1 เข้าใจศัตรูในสมอง ก่อนอื่นผมอยากให้คุณรู้ไว้ก่อนว่า การผัดวันประกันพรุ่งมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีวินัย แต่มันคือธรรมชาติของสมอง สมองเรามีสองส่วนที่ทำงานขัดกันอยู่ตลอดเวลา ส่วนแรกคือสมองส่วนอารมณ์ หรือที่ผมชอบเรียกว่าเจ้าลิงแห่งความสุข เจ้าลิงตัวเนี้ยมันชอบความสุขทันที มันอยากดูซีรีส์ อยากนอน อยากเลื่อนโทรศัพท์ มันไม่ชอบอะไรที่ต้องใช้พลังเยอะหรือให้ผลลัพธ์ช้า ส่วนอีกด้านคือสมองเหตุผล มันจะบอกเราว่า ถ้าเริ่มงานตอนนี้ พรุ่งนี้จะไม่เครียดนะ แต่เสียงของมันเบากว่าเจ้าลิงเยอะมาก ผลลัพธ์คือ เรารู้ว่าควรทำอะไร แต่สมองกลับเลือกสิ่งที่สบายกว่าก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาคุณนั่งเล่นมือถือ ทั้งที่รู้ว่าควรทำงาน อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าขี้เกียจจังเลย มันคือสมองของคุณที่กำลังเลือกความสุขระยะสั้น แทนเป้าหมายระยะยาวเท่านั้นเอง ส่วนที่ 2 สมองไม่เกลียดงานหนัก แต่มันเกลียดความไม่แน่ใจ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า งานบางอย่างมันไม่ได้น่ากลัว แต่มันเริ่มไม่ออก เพราะสมองของเรามันไม่เกลียดความเหนื่อย แต่มันเกลียดความไม่แน่ใจ เวลางานดูยากดูใหญ่เกินไป สมองจะมองว่ามันอันตราย มันจะพยายามเบี่ยงคุณไปทำอย่างอื่นแทน เช่น ล้างจานหรือดูซีรีส์ ทางออกคือ อย่ามองงานทั้งก้อน แต่แค่แยกมันออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ เช่น ถ้าคุณต้องเขียนรายงาน 10 หน้า อย่าเริ่มจากเขียนรายงาน ให้เริ่มจากเปิดคอม ตั้งชื่อไฟล์ หรือเขียนบทนำ2บรรทัด แค่เริ่มเล็กๆ สมองจะไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวอีกต่อไป เพราะตอนนี้มันเห็นว่าทำได้แล้ว ส่วนที่ 3 วงจรแห่งการหนีและทางออก เวลาผัดวันเรามักจะเข้าสู่วงจรที่เรียกว่า วงจรความรู้สึกผิด 1. เราเลื่อนงานออกไป 2. รู้สึกผิด 3. เครียด 4. สมองหนีไปหาความสุขระยะสั้นอีก 5. แล้วก็ผัดอีก นี่คือกับดักของสมองครับ และทางออกง่ายที่สุดคือ อย่ารอให้พร้อม เพราะไม่มีใครพร้อมก่อนเริ่มได้จริง ๆ ถ้าคุณรู้สึกไม่อยากทำงานตอนนี้ ให้บอกตัวเองว่า โอเค แค่ 5 นาทีพอ ลองตั้งเวลาไว้ 5 นาที แล้วลงมือทำเลย คุณจะพบว่า พอเริ่มทำสมองจะเริ่มเปลี่ยนโหมดจากความกลัว กลายเป็นโฟกัส เพราะตอนนี้มันเริ่มเห็นความคืบหน้าแล้ว และเมื่อคุณทำได้เกิน 5 นาที คุณจะอยู่ในโหมดทำต่อโดยอัตโนมัติ นี่คือเทคนิคง่ายๆ ที่เรียกว่า the 5 minutes rule และมันได้ผลจริง ส่วนที่ 4 ความเข้าใจใหม่ การผัดวันไม่ใช่ศัตรู ผมอยากให้คุณมองอีกมุมหนึ่งว่า การผัดวันประกันพรุ่ง มันไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณ มันกำลังบอกคุณว่า สิ่งที่คุณกำลังจะทำมันใหญ่มาก หรือมันยังไม่ชัดเจนพอ แทนที่จะฝืน ลองถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้วฉันกลัวอะไร งานนี้มันยากตรงไหน ฉันยังขาดข้อมูลอะไรอยู่ บางทีแค่คุณตอบคำถามเหล่านี้ สมองก็จะเริ่มผ่อนคลาย และพร้อมจะลงมือทำเองโดยไม่ต้องบังคับ ส่วนที่ 5 เครื่องมือฝึกสมองให้ “เริ่มลงมือ” ผมจะฝากเทคนิคที่ใช้ได้ผลจริงไว้ 3 อย่างครับ 1. Pomodoro เทคนิค 25 นาทีมหัศจรรย์ ตั้งเวลา 25 นาทีทำงานเต็มที่ แล้วพัก 5 นาที มันช่วยหลอกสมองว่า แค่สั้นๆเอง แต่พอครบ 2 ชั่วโมง คุณจะทำไปได้มากกว่าที่คิด 2. กฎ 3 สิ่ง ทุกเช้าเขียนลงในกระดาษแค่ 3 อย่างที่ต้องทำวันนี้ ไม่ต้องมากกว่านั้น เพราะยิ่งเยอะสมองยิ่งกลัว แต่ถ้ามีแค่ 3 อย่าง มันจะรู้สึกว่าเอาอยู่ 3. ให้รางวัลตัวเองทุกครั้งที่เริ่มได้ ไม่ต้องใหญ่ แค่กาแฟแก้วโปรดหรือเพลงสักเพลง เพราะสมองจะเรียนรู้ว่าการเริ่มต้นเท่ากับได้รางวัล ส่วนที่ 6 เปลี่ยนจากคำว่าต้องทำเป็นคำว่าได้ทำหนึ่งในเหตุผลที่เราผัดวันคือเรามองสิ่งนั้นเป็นภาระ แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนมุมคิดเล็กน้อย จากคำว่า ฉันต้องทำเป็นคำว่า ฉันได้ทำคุณจะรู้สึกขอบคุณมากขึ้น และแรงต้านในใจจะลดลง เพราะตอนนี้มันไม่ใช่หน้าที่ แต่มันคือโอกาส ส่วนที่ 7 ตัวอย่างชีวิตจริง มีคนมากมายที่ต่อสู้กับนิสัยผัดวัน แม้แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างตั้งแต่แรก แค่เริ่มต้นในสิ่งที่ควรทำตอนนี้ก็พอ หรืออย่าง J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่ พอตเตอร์ เธอก็ยอมรับว่า เธอก็เคยผลัดการเขียนต้นฉบับอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอเริ่ม แม้ในวันที่ไม่อยากทำที่สุด เพราะเธอรู้ว่าการเริ่มแม้เพียงนิดเดียว ก็ยังดีกว่าการไม่ทำเลย สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า การผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ทำให้คุณล้มเหลว แต่มันคือธรรมชาติของมนุษย์ ทุกคนเป็น แม้แต่ผมเองก็ยังเป็น สิ่งสำคัญไม่ใช่การไม่มีมัน แต่คือเรารู้เท่ามัน ทุกครั้งที่คุณอยากผัดวัน ลองพูดกับตัวเองว่า ฉันจะเริ่มแค่ 5 นาที เพราะบางครั้งการเริ่มแค่ 5 นาทีแรก อาจเปลี่ยนทั้งวันของคุณได้เลยนะครับ นี่คือรายการเติมพลังใจให้ชีวิต ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณชอบตอนนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป เราจะมาคุยกันเรื่องสมอง ความคิด และชีวิต ที่อาจทำให้คุณมองตัวเองในมุมใหม่ได้จำไว้นะครับ สมองของเราชอบผัดวัน แต่หัวใจของเราตัดสินใจได้เสมอว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณที่ฟังครับ